กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจกันทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง Phum Wave Zing กันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับเราได้ ยืมรถเพื่อนมานะครับมาขับกันนะครับ ยืมรถเพื่อนมาขับกันนะครับว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับคันนี้นะครับก็ คันนี้สเต็ปอะไรเดี๋ยว บอกเลยไอ้สัตว์ แคมตัวเดียวนะครับก็ไปกันแล้วไปเลยไปเลย คันนี้แคมตัวเดียวนะครับ โอ้ไม่รอเลยจ้า โอ้ยเฮีย มันไม่รอกันเลย โอ้ตามไม่ทันนะครับมันตัดซะก่อนนะครับ คันนี้นะครับสเต็ปนะครับแคมตัวเดียวนะครับแคมของอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันใส่นะครับแคมนะครับแล้วก็ ท่อนะครับท่อเฮงสุพรรณนะครับ แคมท่อสเตอร์นะครับคันนี้ ก็ไม่มีเรือนไม่มีอะไรนะจำเป็นเรือนเดิมนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ